สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการปลูก กระบองเพชรกันอีกแล้วนะคะ เราจะมาเปลี่ยนกระถางกันเนาะ อันนี้เป็นครกเก่านะคะ ที่เราเคยทำ คลิปตอนนั้นนะ ที่เราเอาเจ้าดาวล้อมเดือนออกนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะ เพิ่งเจาะใหม่นะคะ ทุกคน มันเป็นครกที่ร้าวแล้วเนาะ ไม่ใช้แล้วนะ นี่คือต้นที่เราจะทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นกระบองพ่อเฒ่าเนาะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน นี่อุปกรณ์ที่จะใช้ในการจับกระบองเพชรต้องมีถุงมือนะคะทุกคน แล้วก็มีกระดาษหนังสือพิมพ์ที่ต้องม้วนให้หนานิดนึง เพราะว่าหนามเขา แข็งแรงมากนะ แล้วก็คมมากด้วยทุกคน หนามแหลมสุดๆเลย หนามเยอะตัวเนี้ยอันตรายนิดนึงนะ เวลาเปลี่ยนต้องระวังนะคะ ก็มาค่อยๆเคาะดินออกนะคะทุกคน เราจะเปลี่ยนกระถางกันเนาะ เราจะเอาไม้ลำต้นนี้ไปใส่เจ้าครกของเรานะคะ ก็รากค่อนข้างจะแน่นเลยนะทุกคนนะ ต้นนี้ก็คง น่าจะหลายปีนะคะ โตมากๆละ ต้นสูงมากเลย เหลือแค่รอลุ้นว่าเขาจะ มีโอกาสให้ดอกให้เราเห็นไหมนะ ก็นี่นะคะ สางรากเขาให้เรียบร้อยนะ แล้วเราจะตัดรากด้วยนะคะทุกคน เอาดินออกให้หมด เห็นไหมคะ รากเยอะมากๆนะ ต้นนี้เป็นไม้ลำนะคะ กระบองพ่อเฒ่าเนาะ นี่นะคะ ได้ประมาณนี้นะ อันนี้ขนาดเราใช้กระดาษหนังสือพิมพ์รองด้วยแล้วนะทุกคน ก็ยังมี ทิ่มเนื้อกันบ้างนะ เพราะว่าหนามเขา แข็งจริงๆนะคะทุกคน หนามเยอะมากด้วย นี่นะคะ หลังจากเราเอาดินออกหมดแล้วเนาะ เราก็ทำการตัดรากเขานะคะ ไม่รู้ว่าที่สวนอื่นจะทำยังไงนะ แต่ว่ามันก็ตัดแบบนี้นะ รอบที่แล้วก็ตัดแบบนี้นะคะ รากเขาก็ออกมา เต็มเหมือนเดิมนะ ให้เขาสร้างรากใหม่ออกมาหาอาหารนะคะ นี่เราจะใช้ครกอันนี้นะคะ เป็นครกที่ เราเอาดาวล้อมเดือนออกไปนะคะ นี่นะ ก็ลองก้นด้วย ขุยมะพร้าว แล้วก็ตามด้วยดินนะคะ ดินปลูกก็เป็นดินทั่วๆไปเลย ผสมให้โป่งนิดนึง ใช้ดินถุงกับขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็ใส่ แล้วก็มีปุ๋ยออสโมโคสนะคะ โรยนิดหน่อย ประมาณนี้นะ นี่ต้องกะขยับให้ดีๆนะคะ ว่ามันอยู่ตรงกลางไหมอะไรไหมเนาะ แล้วแต่เราชอบเลยนะ ค่อยๆจัดไปนะคะ ขยับไป อนาคตถ้าเขาต้นใหญ่มากๆกว่านี้อาจจะทำเอาลงแปลงใหญ่ๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวรอดูก่อน ช่วงนี้ให้อยู่ในกระถางแบบนี้ไปก่อนนะคะ ต้นสูงมากนะคะ ทุกคนประมาณ2ฟุตกว่าได้ละ นี่เรียบร้อยนะคะสำหรับดิน เดี๋ยวเราก็กดๆให้แน่นนิดนึงเนาะ เพราะว่าต้นเขาสูงแล้วเขาจะเงียนง่ายเนาะ งนเงียนล้มได้นะคะทุกคน เพราะรากเขายังไม่ ได้ยึดกับดินนะ นี่หลังจากนั้นก็ใช้เป็น หินอะไรก็ได้นะคะ ใครมีหินสวยๆก็เอามาใส่ได้เนาะ มันก็ใช้ประมาณนี้นะ ก็ ช่วยในการเหมือนถ่วงน้ำหนักเขาด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขายังไม่แน่นนะ ประมาณนี้นะคะ และนี่ก็คือหลังจากเราเปลี่ยนกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ บอกก่อนนะคะว่าต้นนี้เราเปลี่ยนกระถางพร้อมๆกับดาวล้อมเดือนที่เราเคยทำคลิปให้ดูนะทุกคนนะ แต่ว่าวันเพิ่งจะเอามา ทำคลิปวันนี้นะ เพิ่งจะมาตัดต่อเสร็จนะ ก็ ผ่านมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ ก็น้องก็เริ่มจะอยู่ตัวแล้ว รากเลิกก็เริ่มจะเดินดีแล้วนะ สังเกตที่หัวนะคะ เพราะว่า นี่ยอดเขาเริ่มเดินเหมือนเดิมแล้วนะ หนามค่อนข้างจะคมนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังเลยแหละ นี่ ถ้าเป็นไปได้บ้านไหนมีเด็กเล็กก็ไม่ควรให้น้องเข้ามาใกล้เลยนะคะ ควรจะปลูกไว้ในบริเวณที่ กันไว้อะไรให้เรียบร้อยเนาะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะ ต้นสูงมากแล้วก็ใหญ่มาก ก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราเลี้ยงนะคะ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะ เดี๋ยวเอาอีกข้างหนึ่งนะคะ ทางนี้ไม่ถนัดเนาะ ก็จะสั่นๆนิดนึงนะคะทุกคน เส้นผ่านศูนย์กลางช่วงที่ใหญ่ที่สุดก็จะอยู่ประมาณ2นิ้วนะคะ 2นิ้วครึ่งถึง3นิ้วนะ นี่ ถ้าดูในกล้องมันจะไม่ชัดเท่าไหร่นะ รวมหนามคือสุดหนามก็ประมาณ3นิ้วนะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยววัดความสูงให้ดู อันนี้คือวัดตั้งแต่บนหินขึ้นมานะ หินโรยหน้านะคะ นี่นะ เราไม่ได้ วัดสุดปลายรากนะ ประมาณ 22 เซนครึ่งนะคะ ความสูงนะ ไอ้ 22 นิ้วครึ่ง ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ ต้นนี้ 22 นิ้วครึ่ง ต้นนี้ก็จะอยู่ประมาณ 20 21 นิ้วนะคะ นี่มาดูต้นนี้กัน นี่นะคะ 23 นิ้วครึ่งนะ เกือบสุดไม้บรรทัดใหญ่เลยนะ ไม้บรรทัดยาวนะคะทุกคนเนี่ย นี่คือเราวางไว้ข้างบนนะ แล้วที่เราฝังลงไปลึกประมาณ 3 นิ้วได้นะคะ 3-4 นิ้วนะ ตัวตอเขาเลยนะ เพราะว่าเรากลัวเขาล้มนะทุกคน ก็ ถ้าปลูกไว้เยอะๆสวยนะคะต้นนี้ นี่นะคะ ความสวยงามก็ประมาณนี้เนาะ ก็ยังมีอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ แล้วอีกต้นเล็กๆอยู่ด้านนอกก็ทยอยสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่ อันนี้ต้นน้อย ค่ะ วันนี้ก็มาเป็นคลิปสั้นๆเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ